สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ Twitch TV/FIFA ท้าเกรียน ทุกวันเวลา 2 ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน เฮ้ยเชนลอน โอเมก้าเชนลอน เฮ้ ปลาดุกพี่ปลาดุก เฮ้ยแต่มันจะกำลังจะครบรอบแล้วไม่เหรอญี่ปุ่นนะ เฮ้ยภาพนี้ยังสวยอะ เค The Movie แม่งโคตรยาวเลย คืนชีพ เคมีคืนชีพด้วยมี active ไหม นี่ active ตัวร้ายแบบทำออกมาตั้งใจแบบนี้มีน้อยนะ แบบนี้พอดูใช้ได้คือปัญหาของโดคังเนี่ยก็คือการที่มึงทำตัวละครตัวร้ายออกมาเนี่ยคือแบบไม่ค่อยตั้งใจไอตัวนี้ยังพอเห็นแอนิเมชันมีแบบหลายอย่างมีแบบดีอยู่อะคือแบบมันไปใส่สุดกับไอพวกแบบไซย่าอย่างเดียวเลยหรือพวกพระเอกอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยไอพวกตัวร้ายแบบ เล่นแล้วสนุกเนี่ยไม่ค่อยมีมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวนี้กันแต่ว่าตัวนี้เราจะเปิดแต่ตัวนะเพราะว่าเราจะไปทั้งโดคังและเลเจนด์ โอเคมาแต่ว่าเราจะมาเปิดอันนี้กันนะครับผม Racing Dragon Carnival นะครับผมตั๋วนะฮะ SSR Summon Rate Double เอ้ย Double อย่างเดียว Multi นี้นะครับผมการันตี feature แน่นอนนะครับผมโอเมก้าเชนลอนสุดเท่ โกฮังตัวนี้นะครับผมมีแล้วนะครับผม โกคูตัวนี้ก็มีแล้วเก่งทั้งคู่นะโกคูแล้วก็โกฮังไอ้นี่ไม่เอาไอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวตาย11ตัว feature การันตี1 feature แล้วเงินเราต้องหวังว่ามันจะต้องเป็นโอเมก้าเชนลอนป่ะลุยกันเลยเอาเนี่ยแหละพรีเมียม มันมีพรีเมียมกับธรรมดาเพราะว่าเปิดธรรมดาก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเปิดพรีเมียมสุดท้ายนะครับผม เฮ้ย ไม่ได้เปิดนานไม่ได้เปิดโอ้ยเชีย feature ทีเดียวเลยเปล่าอุ้ย ยังไงมันก็ feature อยู่แล้วยัง LR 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 มา LR มาเลยเปล่า มาเลยเปล่า ฮึบ จบเลยเปล่า โอ้โหโกคูไคโอเคนนะครับผมมีแล้วมีอีกมีแล้วมีอีก โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกสักรอบหนึ่ง ชิกาบัตกาบัตคือเกลือโอเคข้าม เดี๋ยวเราไป legend ต่อ เพราะว่าดูทรงแล้ว แต่คือเราว่าเปิดแค่ขำๆอะ จิกาบัตกาบัตก็เกลืออีกแล้วนะครับผมเราเปิดแค่ขำๆอะ ไม่ได้ก็ไม่เอานะฮะเดี๋ยวไปรอ9 ปีดีกว่า คุณลิลินกับเมียของมัน ไม่น่ามีอะไรนะฮะ โอ้ยไอ้ที่นี่มัน feature ไปไงเพราะว่าตะกี้คุณลิลินเรียกเมียของมันนะฮะเอาตัวเหี้ยมา future วะเซลซ่าเซลเหี้ยอะไรเดี๋ยวปัญญาอ่อน โอเคต่อไปมาตั๋วพรีเมียมครับตั๋วพรีเมียมการันตี feature แน่นอนนะครับผม ต้องฟิวชั่นด้วยเพื่อให้มันเป็นการันตี feature และเป็น LR ด้วยนะฮะจะดีมากนะครับผมมา โห คาดหวังยากเหลือเกินอะ ตัวเฮียอะไรเนี่ยหลอดสลัก ตัวเก่าวะ ไอ้เฮียนี่ตัวเก่าครับมันโชว์กูแล้ว มันโชว์กูแล้วนะครับผมนี่คือตัวเก่านะฮะ feature เซลซ่าอีกแล้ว เย้ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่จบเหรอ เฮ้ยได้โกคูนี่มาอีกโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยสวย สวย โอเคได้มาคานิวัล2ตัวใน1 multi ครับ เชนลอนออกมา3ตัวเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับซาบายซาบายนะครับผม คานิวัล2ตัวปกติแล้วตู้คานิวัลเนี่ยเป็นตู้ที่ค่อนข้างเกลือนะครับ แต่นี่คือหนึ่ง multi ออกคานิวัล2ตัวคือโหดร้ายมากนะครับผมนี่ไงไคโอเคน2ทางโหดมาเลยแล้วกันนะฮะน่าจะต้อง up เบิลนะตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะเดี๋ยวผมต้องไป up ตัวละครก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันและคือวันนี้เราจะโชว์ทีเดียว2เกม นะครับผมให้มันรู้กันไปนะฮะมาไอ้นี่ก็เดือดไม่แพ้กันครับบอกไว้ก่อนนะครับผม แล้ว GT เหมือนกันด้วย แล้วมาพร้อมกัน2เกม ปีนี้เป็นปีของ GT ครับโดยเฉพาะ Legend นะผมคิดว่า Extreme Trunks เฮ้ย ปังอย่างสวยเลยอ่ะ เขาเรียกว่าแอนิเมชันโมเดลมันอะ ท่าแอคท่าเอิร์กดูดิ สวยจริง ดูดิ นี่ดูท่าไม้ตายมัน เนี่ยดูท่ามันดิ ชิดูดิ ดูท่ามันดิ เนี่ยดูดิท่าแอคมันดิ สวยมากเลยนะ
Well done. Hero is victorious.
แล้วก็ Solar Flare โกคูอีกแล้วครับท่าน ยินดีต้อนรับสู่ดราก้อนบอลโกคู Legend
This is it!
โกคู Legend ขายอยู่ตัวเดียว เรียบร้อย แน่
Thanks to everyone's help,
เสียดายตอนแรกนึกว่าจะมีแบบว่าแต่การ์ดตัวนี้สวยมากเลยนะแต่เสียดายนึกว่าจะมีแบบว่ามังกรบนมังกรบินหรือนอนบนมังกรหรืออะไรอย่างนี้หน่อยนะฮะ ไม่มีไม่เป็นไรเนี่ยครับผมดราก้อนบอล Legend โกคู มันขายได้นะขายได้เนี่ยขายอยู่ตัวเดียวเนี่ยยอดขายตัวเบจิต้าน่าจะไม่ดีเพราะว่าอย่างล่าสุดคือเบจิต้ามันออกมาเนี่ยตัวเดียวๆเนี่ยมันไม่ออกมา2 ปีคือออกเต็มที่ล่าสุดก็เป็นเหมือนตัว tag team แล้วแบบมันอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยแบบตัวเดียวๆแบบ feature แบบ หน้าตู้อะไรเงี้ยไม่ออกมา2 ปีแล้วมั้ง เย็ดเค โกคูเฮ้ยตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะเอาได้นะฮะตัวนี้ผมก็ยังไม่มีครับโกคูยูตัวนี้เนี่ยครับผมเหี้ยมีเบื่อแล้วตัวนี้ไม่เอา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 หุ้ยแล้วปังใหม่ก็เอานะฮะ ไปครับ ลุย multi เลขออกมา มี6 step ใช่ไหมน่าจะเหมือนเดิมนะฮะที่แบบว่า step สุดท้ายฟรีใช่ไหมครับ โหลดออแล้วเรียบร้อยไป step แรกมันก็จะหวังก็ยากหน่อยนะครับผม step 2กันไป step 3 700 step 4 1000 all extreme เนี่ยผมซึ่งมันก็ all extreme จริง step 2 skip ไปเลยแบบ เฮ้ย ตกใจไอ้เหี้ยตัวอย่างโง่นะครับผมโอเคเห็นเป็นโกคูเด็กไงเนี่ยผมแต่ว่าเราลุ้น LF ดังนั้นเราต้องหวัง ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าฟ้านี่ครับผมเป็นสีแดงแดง เฮ้ยหุยหุยหุยยาจากโก้ ยานจากัวกับท้องฟ้าสีฟ้ามีแววมากครับ ฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ย สีลุง โบลี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโบลี่ เฮ้ย มาเลยไหม ฮึบ ขอแอนิเมชันจอแตกหน่อยดิอยากเห็น ขอจอแตกไม่เคยเห็น ย่า จอแตก เร็ว ฮึบ yes yes ได้แล้วได้เห็นแล้ว ได้เห็นแล้วครับ เชี่ยผมเล่นดราก้อนบอลเลเจนด์มาไม่รู้กี่ปีแอนิเมชันเนี้ยมันมาแบบประมาณปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแล้วอะผมไม่เคยเห็นเลยครับกับตาตัวเองครับ ในที่สุดมันก็มาแล้วครับไม่เคยเห็นแล้วมันหายากมากมันเป็นแอนิเมชันที่หายากโคตรๆครับ โอ้โห เย็ดเค มาแล้ว เย้เย้ โอ้สาม multi สวยงามนะครับผมอุ้ยการ์ดอย่างเท่อะ โอ้โห เท่จัด เนี่ยผมเย็ดเค มาเปิดให้ครบ6 step แล้วกันนะฮะแล้วเก็บเพชรไว้ เก็บเพชรไว้ครับเพราะว่า ปีนี้คือปีของ GT มันมาแน่ครับ ultra ตัวต่อไป นะครับผมกับลิง4โกจิต้า4ลิง โอ้ย ยังไง เอฟเอฟ เฮ้ยยังไงเนี่ย ไม่น่ามีอะไรนะฮะเอามาด่วนมาด่วน เฮ้ยแล้วปังจังอะปังจัง ปังจัง อยู่ไหน อุ้ยปังจัง ปังจังน่าจะยังไม่ออก แล้วโกคูมันออกมาแล้วดีจัง ตะกี้อีปังซูเปอร์ฮีโร่นะครับผม step ที่5แล้วก็ step ฟรีครับ มาครับพึบ วีมีแวว มีแววมีแววถ้ามันออกเป็นปังจังก็โอเคนะ ฮึบ โอ้บาดักเค โกคูออกมาอีกหนึ่ง เค โกคูออกมาอีกหนึ่งครับ มาครับ โกฮังอันนี้โกฮังครับ โอ้โหเย็ดเค ฮึบ ฮิตโตะ เฮ้ย
トランクス、行くわよ。
เอ๊ะ หรือว่าตัวนี้อ๋อเว้ยมันเป็นตัวนี้แหละเพราะมันคือตัวใหม่มันคือตัวนี้แหละไอตอนแรกมันจะไม่ได้ว่าแค่หน้าตู้ใช่ไหมมันแค่ตัวใหม่ตัวนี้แหละอ๋อโอเคตอนแรกผมนึกว่าโกคูออกมาเฮ้ยแบบนี้ก็เอา แบบนี้เอาแบบนี้เท่ากับ50-50 นะครับผมจำได้ละคือแบบไปสับสนไงแอนิเมชันมันไม่ได้การันตีหน้าตู้มันแค่การันตีตัวใหม่ โอเค จำสับกับพวกโดคังอะไรอย่างงี้ โอเควันนี้ผมเอาครับ มา multi สุดท้าย multi ฟรี ครบนะครับผม ถ้าตู้ ultra มันจะได้เลย ก็คือตัวใหม่ไง โอเค โอเค สวยงามถือว่าสวยงามอยู่นะ ข้ามเลยได้ไหมเนี่ยนะครับผมอย่างละตัวนะฮะใน1 rotation อุ้ย เชี่ยวันนี้ดวงอย่างมาเลยอะ
เฮ้ย มึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย